ผู้ช่วยของที โอ้ยพอจะรักกันทั้งหมดบ่ หลักบี้หลักซีนบ่
ว่าลืมสบายดีพี่น้องอืม
โอ้ สวัสดีพี่น้อง
อากาศสบายดีพี่น้องบอกว่ามุสุคนนะพี่น้องเนาะ
อืม ข้าพเจ้าในบนตุยมาเนี่ยมา
เอาเจ้า ปอง ที เอ็ม ชาแนลพี่น้อง ใช่กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ ฝากด้านสองเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วยจุมันเนี่ย
มื้อนี้กินซอยจุพี่น้อง
หลังจากแล้วเรียกแล้วงานเงินบุญ
ครับ ในทานตุ๋ยคือเก่าพี่น้อง นี่ซอยจุครับพี่น้องใส่เคียงมาโหลดได้มื้อนี้เลยนี่สีเนาะ สดๆพี่น้อง นี่ตับย้อนนี่นะตับหวานๆพี่น้อง ตับหวานๆขาเองว่ะนี่ พาเขากับมีอย่างไรพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ผักสู้ กะหล่ำปี แต่ก็มียังวะ นี่
คาเทน่า
คันเทน่าเนาะ
ผาคิริหอทอง
<laughs> อ้าวบอกอย่าบอกหลายใจห่างพี่น้อง ลุยเลย ไปเลยพี่น้องเด้อ
ง่ายง่ายเนี่ย
ลุยเลยพี่น้อง อืมยุ่งเหรอ ข้าวเหนียวก่อนพี่น้องอืม คนลาวกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของคนลาว นี่สามสิบกีบสีออกมาพี่น้อง ห่อตับเข้าไป เดี๋ยวซอยก่อน เออ เอาสีเข้าไปพี่น้อง ห่อผักน้ำอะไรนึง จังหวะนี้แม่งได้ว่ะ พอต้องบอกยังร้ายเนาะ เราถามผสมเนาะ
มาลุยลุยอย่างเดียว
เราถามผสมเนาะ เอาให้เบิ้ง
เอิกเอิกพูนะมันเลยนะ ปากที่หัวตับเนี่ยคือไม่หัวท้อง
อืม อืม แซ่บได้
มาจงมาจุบอะไรมากินนี่
บ่ได้มีกินตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบนี้เริ่ม
อืมครับ
ขอแลกนำกันเด้อพี่น้อง อืม มันชอบอะไร
แบบแรง
เอาตอนนี้เลยบ่ ตอนนี้แล้วเนาะ อ่าตอนนี้ใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้อง
เจ็บปากเต็มคำมัน
เพิ่นมักคำใหญ่ๆของใหญ่ๆ เนี่ย อ่ะจัดไป
นี่
หน้าสามเส้น
ต้องเขาแน่ เบ๊ะเนี่ย
เนื้อแน่นๆ ตัวลงไปเลยพี่น้อง
ปักชีไปเรื่อย ขั้นคู่ไง
ขอใช้หน้าน้อง อืมไงแต่ว่า ท่านนี่คือไงแต่ว่า ฮ่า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  เนี่ย อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ โอ้พื้นใหญ่แต่ว่า เดี๋ยวสีเครื่องพี่น้อง โอ้หอยนี่มันบ่ต้องบอกเขากันเนาะตับใส่ตับโอ้ลืมซอยตับ
นี่เหมือนบ่
ลืมซอยตับลืมซอยตับ เก็บพื้นที่ก่อน นี่ ตับหวานๆ กินยามแลงพี่น้องมันก็ค่ำลงค่ำลง อากาศเย็นๆอยู่หลังอยู่คันคูซาคือเก่าพี่น้องหลังทุ่งนาเฮา ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่มันช่วยให้ดีผู้ทำไง
ให้พี่น้องเบิ่ง
ทำตาตีเหินพี่น้องเลย
เดี๋ยวห่อเลยพี่น้องเนาะ ใส่ผักก่อนด้วยพี่น้อง
ตาเชียร์พร้อมเนี่ย
เอาตัวนี้ใส่น้ำแล้วก็เอาสีใส่เราทำส้มเด้อ พี่น้องก็มีทำส้มก็มี ยังบ่มีแต่ เอฟ ซี อยากมี เอฟ ซี บ้าง สวัสดีครับพบพ่อกับบาเฮินเส้นเคยฮ่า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  จุพี่น้องมื้อนี้ คำใหญ่ๆเลยนะครับ อืม จะบักหนึ่งคำ
อยู่เบสบ่เอา เอาโลกผมเขาขี้ขลาด
วันนี้พ่อพ่อกับเบาเท่าเช่นเคย
ตับ
แล้ว เจ้าเห็นแบบบาเท้าก่อน อ่า เห็นบาเท้าอะไรเห็นพี่น้อง
ห่อห่อเนื้อห่อห่อตับ
อ่ะคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง อืมเรียบแบบบาเท้าพี่น้อง ผมอยากได้พี่น้อง
โลบหมมเลยมุมกองเลยพอ
อืม ลองกันที่หน้าก่อน อืม เดี๋ยวคลิปหน้าให้กินยังกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ่ายด้วยพี่น้อง ไม่เก็บต่อไปแน่นอน
ผู้ ผู้ผู้ออกมันถามหาเส้น ชี้กระตัด เด้อพี่น้องเด้
ไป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 
อกินของงานพี่น้องช่วยจุ
ใส่จุใส่จุ
ฮะ
โอ้ยพอเรามันเฮ็ดอีหยังตึกเบ็ดบ่พวกนี้
พอคนยางมาแต่หน้าพี่น้อง
คนปลาคนปลา
มีอยู่ว่าปลาในหนอง
โอ้ยหืดโอ้ย
ว่าในน้ำมีป้าในน้ำมีเขา
อ่ะ อืม
มามา
อืม
พร้อมคัก
เอาละ
เฮ็ดกับไผล่ะนี่ ถ่ายวิดีโอบ่
อืมไอ้รู้รู้รู้อ่ะ
โอ้
ทำที่เขากำลัง
อืมเอาไปดิ
โอ้มันนักโอ้เห็นกัน
อืมผมถามว่าสห
มึงใส่จะคำเดียว
สบายดีมาเลยแม่มาใส่มาตะบานลุงกันโอ้
สวัสดีพี่น้องดีโอ้
มาแล้วมันหิว
สวัสดีพี่น้อง
ตายตาย
ดิมันหิวดิพี่น้องมันหิวมันหิว
สุขคนสุขคนเด้อวันนี้เด้อมาเฮ็ดอีกแล้วกับบ่าวบ่าวตุ้ยเนาะ
อืม
อืม
กับบ่าวหยังล่ะ
บ่ปอง
บ่าวสุก
ทุกปองเออ
อืม อืม
ชั้นในเขาหลักเอา
โอ้
ปลาอยู่ในหลักหลัก
บอกว่าที่นี่มึงอ่ะ
มันคือสิคักแท้ว่ะเฮ็ด
หลักบ่
ครับป่ะ
สองคน
ฮะยังไงมา
สองคนมันก็กินเป็นเว้ย
บอกเขาไปหน่อยให้เห็นเรื่องคุณพ่อ
เฮ้ยเขา อืม
นังดีมีที่พอไหมสิ
เอาละแม่นี่
หมอหนามไปซื้อหนามมา
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวจกเขาให้
กิน หนามซื้อมากินซื้อ
มันเป็นของแท้วะน่ะ
เรายินเขา
มาขักเว้ย
กินบนพันเนาะ
ไปเอาไป เอาละแม่
เสียเวลาถ่ายคลิป
สองคนบ่กินนี่ โอ้คือหลายสิสิเนาะมาใส่
พ่อขายว่าไปโต้
อยู่ไส
งานบุญ
ในบ้านบ่
ขายแล้วเพื่อมาถ่ายคลิป
บ่ อยู่ว่าขาที่ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา เขาสิฮู้ว่าเฮา
จิ๋วมันขาทวดหลดมา
พวกขาเอาบ่ครับ เสือหรอก เดี๋ยวพาอะไร
มาใส่งู
มาใส่โง่
ใช่ใช่
โอ้
เอาเชือก
หัวเสือก
ไป ใช่ใช่ใช่
เอาชีวิตห่อต้ม
บ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้องมีแต่ว่าบดเข้าไปเรื่อยๆ
หมูชีเท่าดีหรอก นี่ตับสี
เสียอย่างเดียวเว้ย บ่มีอะนะ
โอ้
ของแก่
เดี๋ยวใส่
เกะข้าวให้กินไปเอาอยู่ เงินบาทยังไรนะให้มันดื้อ
เดี๋ยวใส่ใส่ตอนยาวๆเอา
เมื่อสำลาเว้ย
อ่ะ
หมุยเด้
โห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 เนาะ
ไว้โอกาสหน้าซะ
แบบว่าโหดโลดมั้ง
โอ้
แล้วนะจะพัก
ตายแล้ว
กินแบบสิงโต
ตรงนี้เลยมันจะเนาะ
คิดว่าบ่ได้ตึกเบ็ดเว้ย
ดวงดีเลยพี่น้องเนาะ
บ่น่าเชื่อเลย
คืออะไรวะเนี่ย
ไม้ใส่งูพี่น้อง
นี่แหละเขาว่าว่า
ปลาไม้ใส่งู
อืมพกมาเฮ็ดเวียกแล้ว
ไปขี่พอเฮ็ด
อืม
ไปหาเฮ็ดไปเหยียบขี้โอ้ บ่น่าเชื่อเลยอะ
ใส่ป้องใส่ป้องเต้น
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
คืออะไรวะไหนเห็นทางหลังเขาปวดเอวเห็นอย่างดี
กว่าบ่ได้ตึกเบ็ดโซของอีงอมอีงอม
อืมมาได้ทิมขยะเก็บเหมียนคงอยู่ในบ้าน
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว โอ้คันเทน่าแป้ตัวนี้คันเทน่าหน่อยนี่หยาบเลย
โอ้เสียงตัวอีกินกุกกักกุกกัก
โอ้ยจะอยากนำเด้เฮ็ดคิดจะเฮ็ดคึดคึดตัวเด้
ขนาดว่าเสือกินยังบ่โทเสือมันกินแลบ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 
โอ้เสียยังอาย คันเทน่า
กลัวเสือไอ้พ่อเสือเนี่ย
อืมนี่แหละพอของเสือว่ะ
เสือเรียกพี่เขาว่ะ เดี๋ยวเรียกยอดแล้ว
อือ
เอินตัวลีดีๆเอินตัวลีดีๆ
โอ้ยเรื่องสุรีก้อยจุสุรีของเก่าหางน้อง
ทำสปีดเยอะๆ
จะกลุ่มเขากองนู่น
โอ้ยมาแล้วนะโอ้ยมา
อืมไม่ยัง
ธรรมดาเด้อ
ไอจอนเราบ่กิน
บ่
ไอจอนมันกินดิบเด้
มันก็ฮู้บ่
เราบ่กินแล้วก็บ่บ่ชวน
ไม่ไผฮู้บ่กินเนี่ย
อืมมันถึงบอกอยู่เลย
โอ้คือพอรวยแล้วหัวแล้วก็บ่มานำ
เขาบ่มักบ่
เหมือนแนว
แล้วบ่เขากอกน้ำอ่ะ
แบบต้องมีงานแก่แล้วคนเขาจึงกิน
อ่า จัดหมดแล้วนี่
โอ้
ตะบานตะบาน
เอาวะ
ผู้ใดอยากฝากคอมเมนต์มาเด้อ
อ่า
เจอนาเช่นไอ้
อืม
ถ่ายกลุ่มเพิ่น
มักแบบใดจัดให้ขอแต่ซื้อมา
อืม หาช่องไหนที่จะช่องจะช่องยังหาช่องแน่หาช่องแน่เอาชุบจะเอา
ตั้งแล้วบ่ล่ะ
นี่บอกเลย
ตั้งแล้วบ่ล่ะยังติ
สั่งแล้ว
บ่
อืม
จะไม่มีฟีดนะไอ้หลงไม่ใช่ลูกนะ
เพิ่มไม่ลงบ่ละแบบ
โอ้ย เห็ดแห้งพุ่นล่ะ รีบคู่คำเลย
กินนะ
พ่อ
แต่พี่อ่ะ
ดู
โอ้
ผมผมพี่น้อง
เดี๋ยวชุดแล้วคืออ่ะ
เปลี่ยนสดแล้วได้นี่ บ่ต้องอีกโอ้เดี๋ยวมันหนักมากว่ะ
อืม
โอ
ก็จะแหลม้ ขี่จำดินเลย
โอ้บ่น่าเชื่อเลยพี่น้องว่าสิพ้อแบบนี้
ผักลายพี่น้อง
แบบบังเอิญอีหลี
พุก
มาใส่งูมาใส่งู
พุกอีหลี
โอ้จักมาแบบใด
มาเรื่อยๆจ้ะเนาะ
มาแบบพุกพุก ที่ว่าใส่เบ็ดบ่
อืม
อืม
ใส่งูนี่เขาเลยเอาบ่ได้เนาะงูเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยงูยังวะ
โง่
งูงูเขาไปเห็นยังอ่ะ
ป้าบ่ได้โง่มีแต่ก้งโง่
เขาว่าเอียนกับเขาเลย
เขามืด เต่ายังเขาเขาหัวกลมมา
เนาะ
บ่เจ้าน้อย
เออตัวเขาเก็บได้ฮะ
อะไรเตา
บ่
บ่แม่นเตาแงบได้
ปล่อยนะ
บ่ ผักหอมมันบ่หลายเนาะ
อืม
โอ้นี่สมควรแล้ว
ครับครับเบิดแล้ว
อย่านะพอแต่ว่าของมันสดมัน
อืม
สำคัญอยู่ที่พี่แหละ
สดนั่นนี่โอ้
ต้องห่วง
โอ้บ่ให้เว้าเลย
เดี๋ยวจอยสองจอยมานำอะไรเนี่ย
รสชาตินี่บ้า ตีบซะถีบสามเทื่อยังบ่ออกนั่นนี่
อืม
ยังมาโยอยู่ <laughs> ตีสามบาทยังมาโยอยู่ไหม มันโยกันนะมันเขาก็ตีมันออกจากเขา
โลกมาเขาด้วย
อืมเข้าไปเข้าไป
ป้องบ่เอาเหล้ามาเว้ย
มันกูกินดิ
ไปซื้อที่เราเรามีเราอยู่กัน
มีบางร้าน แทบยมคืนนี่ แล้วมึงกินจนคอขาดคอขาดมึงกินคืน
บ่ว่าว่าอยู่ห่างเขาบ่กินดอกว่าของจังซี่แหละบัด ยกจากบาทโอ้
เนาะ เหมือนนะโอกานะโอกานะโอ้ย
แต่พวกพอก็ดี <laughs> มือนั้นก็ซอยปนิน
บางนี้บ่ได้ทายด้นแล้ว ข้าวเบียก
ข้าวเวียก
แก่เขาลาย
เนาะ
เดินซ้าย
มีแต่งานโอ้บำรุงขนาดได้เนี่ย
โอ้ยเหนือ
บำรุงสายตาและทรงผม
หนวดล่ำ
อืม แถมหนวด
งานวัด
โอเคนะเขา แล้วมันจะหมักนั่นมันก็หมักกูนี่หมัก
น่า
นั่นแหละ
บ่
อยู่ที่ใจเว้ย
มีแต่หนา มีแต่หนาผู้มีหนวดไปกินอยู่นะ
โอ้ยเราก็เคยทำกันนะ
เล่งหนวดได้นานแถวนี้
โอ้รสชาติมันถึงใจขนาดเนาะ
โอ้ขากลายพี่น้อง
บ่อยากเว้าแล้วโอ้ผู้ใดได้กินแล้วนอนบ่หลับ
โอ้ยอมแล้ว อยู่เลย
เจ็บท้องบ่
อยู่เลย
เข้าห้องน้ำเด้
อย่างเมื่อคืน
ดีด
บ่มีติเสื้อของไห้
เหมือนเลยเหมือนแล้ว
อืมบรรยากาศมันเข้าทางเนาะ
โอ้ยเขาสั่งว่าพูดมา
อืมคำโลกคำโลกเลยตอนนี้พี่น้องเอ้ย เย็นลงเย็นลง
เกิดแป้งมาจากบาดาล
อืม
มุดหนังคือไม่เหลือแป้ง
เอา
พอแล้วพอแล้ว อยู่กับอันนี้ คนละที
สวัสดีอ่ะ
นี่ที่ กดปิดไปให้
บัดพ่อมันข่อยเองว่ะ
ปรับมันลงได้บ่
ไอ้
งับมันลงได้บ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืมทำนี้เว้ย
มันจะคำมาได้เว้ยเมียหายเลย พยาแล้วโอ้เมียจะกินหยังเนาะ
บ่ได้พอสามสิบนาทีสามมาเห็นเนี่ย
ทำนั่นแหละสิป้ายเขาเห็น
ถ้าสมมุติว่าเราไปพ้อจังซี่ก่อนให้เมียเข้าใจผิดแล้วนะ โอ้มีงานเมาเกิดขึ้นนะว่ะ
โอ้ย เขาซื้อมาแล้วมาตั้ง
เอาคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยพี่น้องเด้อ
ฝากกด กดติดตามกดจักตะไคร้นำ
ฝากกดติดตามไปนะ
ข่าวต้องกดก็ได้ข้ามผูกไล่